โอ้ โอ้ยรอดเว้ยโอ้คิดว่าเต็มปาก โอ้ ไอบอลหาเรื่องอีกแล้วไอสัตว์ บอกไม่หาแต่เรื่องมึงนี่ มีคนสอนผมว่า hardcore นะครับนะไม่ต้องเคาะเบาๆก็ได้แล้วก็ไปเน้นทางกอนะครับนะ ไอสัตว์เลย นี่ไง ประสาทเฮ้ยอยา เฮ้ยอยา เฮ้ยอยา ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย hardcore แท้ด้วยเฮ้ยอยา อยา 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 อย่า อย่าทำแบบนั้น อย่าเสียเหยื่อแน่ อย่า เท่าไหร่วะ850อย่า อย่าโอ้เต็มปากเฮ้ย โอ้ โอ้ยรอดเว้ยโอ้คิดว่าเต็มปาก โอ้ เหยื่อเพิ่งแกะกล่องเองนะ ไม่เอา ไม่เอา พอแล้ว
ตอนหมุนตู้น่ากลัว
ไม่อยากหลังเลย นี่คือที่เปิดหวานเพราะว่าถนอมเหยื่อเนี่ย ไม่เอา ประสากไม่เอา เฮ้ยบอลไอ้บอลไล่อยู่นู้นตวงไอ้บอลเออนั่นไง ข้างไอ้บอลข้างตวง ไม่เอา
อยู่ไกลไกลเลย
อีกไกลไกล อุ้ย มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งครับสอนผมว่านะว่าเห็นผมทำคลิปนะครับนะแล้วก็ไม่ใช้ hardcore แบบผิดๆนะครับนะ เขาเลยบอกว่า hardcore ต้องตอนะครับนะแบงค์เขาสอนมาครับเรียบร้อยครับ โหติดข้างแก้ม ใส่นี้ ภาษาโคตรเยอะอะเอาปลาไหลมาด้วยก็ดีนะ เอ้าไม่ปลดอ่ะ ไซนี้อย่างนั้นเลยภาษา อย่าไปฝืนมันนะภาษาก็ฝืนมัน ไอ้บอลก็เมื่อเช้าก็เมื่อตอนที่ว่ามาไม้แรกก็โดนไปนะไซนี้
หาจะมันลงง่ายๆดิ
เอามานี่มา อุ้ยต้องเอาขึ้นไว้บอล อันนี้ต้องเอาขึ้น อุ้ยเนี่ยไอบอลเมื่อเช้าผมปล่อยไปก็ไซนี้ครับ รีบปลดกัน บอลถ่ายรูปให้หน่อย